นี่คือพ่อปู่ตากสินนะคะ แห่งวัดโนนตูมค่ะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภเด้อค่ะ ประสบความสำเร็จ ก็ขอมากราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่ได้เลยค่ะ เบิ่งจากความสำเร็จ เพีย เพิ่นซื้อดาบซื้อหยังมาถวายพ่อปู่นะคะ นี่ มีทั้งไก่ มีทั้งม้า มีทั้งช้าง เยอะแยะเลยค่ะ คนมากราบขอพร มาถวายช้างถวายม้าเพิ่น พี้ค่ะ ถวายไก่ก็หลายค่ะ นี่ค่ะ พ่อปู่ตากสิน เป็นที่ฮู้จักกันดีเนาะค่ะ ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จั่งใด ก็ขอให้เฮามาเบิ่ง มาชมด้วยตาของท่านเองค่ะ ว่าพ่อปู่เพิ่นงาม เพิ่นศักดิ์สิทธิ์จั่งใดค่ะ แล้วก็ที่นี่เด้อค่ะ คันแม่นผู้ใดเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ นี่ มาเสี่ยงเซียมซีกับใบเซียมซีอยู่นี่ล่ะค่ะ มาไหว้ขอพรเพิ่นแล้วก็ใบเซียมซีก็อยู่นี่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮามาถ่ายทำอยู่วัดบ้านโนนตูมนะคะ ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ มื้อนี้สิมาถ่ายคลิปขอพรจากพ่อปู่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ มาขอกราบขอพร พ่อปู่ขอจงซอยเปิดโชคเปิดลาภให้ลูก มีโชคมีลาภ เฮ็ดคลิปก็ขอให้ปังๆ แหน่เถิน มาขอพรนะคะ มาขอพรพ่อปู่ตากสินค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอ